ชุด
วันนี้บีบมาว่า
โอ้โห
อยากได้ความสปอร์ต
นั่นแน่
ก็มีความบิกินี่
เออ
เบา
คุณยังไม่ทิ้งลายสุขโค้ชสุขภาพนะ
ๆใช่ค่ะใช่มีความ
ใช่ไหมยังมีบิกินี่ซ่อนอยู่
ซ่อนอยู่เราไม่ยอมนะคะเผื่อเราจะได้ลงส่งลงสาอะไรอย่างนี้นะ
ไม่ยอมนะ เออ
อ่ะไหนดูซิ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ขอกินนมหน่อย
วันนี้ก็มี 3 ชิ้นนะคะ เพราะว่าเรากลัวโปรเราก็ปิดนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้ energy เยอะวันนี้นะคะ
ใช่
เดี๋ยวคุณต้องลงสระด้วยนะคุณไหวปะชุดนี้คุณไหวปะ
ไหวไม่หลุด
มัน จะหลุดไหม
เพราะว่าหน้าอกมันแน่นมากค่ะ
โอ
โอ้มัน
้
มันไม่
แน่
ย
หลุดนะคะแน่นอก
นอกไหนเต้นท่าแน่นอก
แน่นอกแน่นอก
แน่นอก
เออ
นะคะ
นะอยากจะเหยียบไอ้จองตัวนี้จริงๆนะคะ
อยากค่ะรักวันนี้เรามาเราต้องรักสัตว์นะคะโอเค
อ๋อรักสัตว์นะคะโอเค
รักสัตว์นะคะอ่า
ดิฉัน ก็วันนี้โอ้โหไม่ต้องเห่าต้อนรับนะคะวันนี้เก๋ก็มาแบบสปอร์ตสปอร์ตนะคะเขาบอกว่าธีมวันนี้คือสปอร์ตนะคะก็จริงๆแล้วกางเกงตัวนี้ก็ใส่ออกกำลังกายได้เหมือนกัน
เออ เอา
ค่ะ
แต่คนด่าหรือเปล่าไม่รู้นะอีกเรื่องหนึ่ง